แล้วเวลาผมทำอาบอบนวด30 ปีก่อน มันเป็นแค่ส
ให้ธรรมเทศแต่ว่าผมทำดีที่สุดแล้ว ถ้าแม่เขาไม่เอานะ
ก็เฉยเลย เออ รักเฉยเลย รักเฉยเลย
อันนี้โดนจมูก
เดี๋ยวหนูต้องถ่ายงานให้
ถ่ายทันไหมเมื่อกี้
อะไร
ดิฉันเป็นเหยื่อค่ะท่าน
ยังไง
คือเป็นเหยื่อเพราะว่าตอนที่เล่นกันน่ะเราเป็นแขกรับเชิญเราไม่ใช่เจ้าของรายการเขาบอกว่าเป็นแบล็ค PR ฉันไม่ได้ทำพวกคุณทำค่ะนะคะเพราะฉันถูกเชิญไปในฐานะแขกรับเชิญแล้วขณะนั้นที่ฉันแต่งหน้าอยู่เนี่ยยังแต่งไม่เสร็จเลยนะคะมดดำคนที่ขายอัตยามกับแพรรี่เขาเดินเข้ามากับทีมงานเนี่ย10 กว่าคนมีทั้งมือถือทั้งกล้องใหญ่แล้วก็เข้ามาเราก็เล่นกับเขาเขาก็มีด่าดิฉันว่ามึงอะเอากระเทยทำผัวเราก็ไม่โกรธมึงอะไปขายอาหารเสริมให้มึงได้ก่อนกูขายน้ำพริกเราก็ไม่โกรธเพราะเราถือว่ามันคือการแสดงนะคะท่านแล้วก็บอกว่าอุ้ยรูปร่างมึงอย่างนี้เหรอกูเห็นแล้วกูก็ไม่เอาหรอกไม่มีอารมณ์เราก็ไม่โกรธคือเราหยอกล้อล้อเล่นไงแต่คลิปเหล่านั้นไม่ได้ออกสู่สายตาท่านสื่อมวลชนหรือว่าสาธารณชนหรือในโซเชียลเน็ตเวิร์กมีแต่คลิปที่เขาตัดต่อเพราะดิฉันไม่ได้ทำ
อันนั้นเป็น
เป็นคอนเทนต์ของพวกเขาค่ะท่าน
แต่นั้นเป็นคลิปไลฟ์สดไม่ใช่เหรอแม่
ก็พวกเขาทำไม่ใช่ดิฉันทำดิฉันไปในฐานะแขกรับเชิญนี่ค่ะท่าน
แสดงว่าแม่ยืนยันว่าถูก
เป็นการแสดงค่ะท่าน
จัดเซตหรอมีคนบอกให้แม่ทำ
ไม่มีค่ะก็คือว่ามันไม่มีสคริปต์ไม่มีอะไรเขาเข้ามาก็เล่นกันหยอกล้อกันไปเขาว่าดิฉันเราก็หยอกล้อทีมงานก็หัวเราะกันหมดเลยค่ะเสร็จแล้วเขาเสร็จเขาก็กลับไปถ่ายของเขาเราก็นั่งแต่งหน้าจนเสร็จทีมงานก็มาเรียกไปเข้าฉาก
ครับ
เข้าไปก็คือไปเล่นกับเขาถ้าท่านเห็นอีกคลิปหนึ่งที่มีเต้นเพลงเด็กวัดนะ ก็คือพวกเขาก็เปิดเพลงให้เราฟังแล้วก็แบบเต้นคุยกันสนุกสนานไม่มีอะไรแล้วหลังจากที่ว่ากระชากวิกนั้นน่ะเขาก็ไม่ได้ร้องไห้นะโกหกบอกว่าร้องไห้ไม่จริงค่ะ ไม่มีเลยเพราะว่าเข้าไปในห้องน้ำแค่1 นาทีก็ดึงลงมามันเป็นที่ครอบเป็นตะข่ายดึงลงมาก็จบแล้วดึงมาตรงเนี้ยก็จบละแล้วก็เสร็จแล้วเข้าไปในห้องก็ตะโกนเลยแบบ น้ำหอมมาดามฟินแล้วก็เดินออกไปถ่ายโฆษณาชิ้นหนึ่งแค่1 นาทีเหรอคะเป็นไปได้เหรือคะท่าน มันเป็นไปไม่ได้มันจะเข้าไปอีกห้องหนึ่งไงเพราะฉันนั่งไอ้ห้องเนี้ยมันแบบตะโกนน้ำหอมมาดามฟินแล้วก็เดินออกไปขับรถออกไปเลยพอดีลูกน้องฉันขับรถไปต้องไปเลื่อนรถให้มันไงท่าน
แม่ยืนยันแม่เห็นกับตาว่าแพรรี่ไม่ได้ร้องไห้
ไม่ได้ร้องไห้แล้วเข้าไปในห้องน้ำบอก5 นาทีก็ไม่มี1 นาที
ประเด็นที่เขามาว่าคุณแม่มันเกิดมาจากการที่คุณแม่ไปดึงวิกเขา
ท่านคะไอ้เรื่องดึงวิกเนี่ย เคยไปออกรายการแย่งซีนนะคะท่าน แย่งซีนน่ะก็ฉันก็เล่นกับมันมันก็จะร้อง ก็แบบว่าไม่ได้ดึงจริงว่าปัดป้องอะไรอ่ะก็แบบเป็นแบบ acting เพื่อทำให้รายการดัง ทุกรายการที่เปิดใหม่เนี่ยต้องให้แม่ลีน่าไปเจิมแต่นี่แม่ลีน่าเป็นคนจริงใจ คือแบบว่าถ้าขาดว่าเชิญฉันไปล่ะแล้วฉันไปทำเป็นดัดจริตเป็นผู้ดีค่ะท่านมดดำค่ะใครจะดูค่ะท่าน จริงไหมอ่ะฉันไปถึงแบบเฮาว่ากูสงสารเพราะว่า EP แรกออกอากาศไปนะท่าน15 นาทีมีคนดูแค่5 คนในเทปพี่หม่ำฉันสงสารฉันแชร์มาเพจฉันได้ 4,700 แล้วฉันตอนนั้นจะแบบโอ้ยคราวนี้ไปกูจะเล่นใหญ่ให้แม่งดังข้ามคืนเลยฉันก็ไม่คิดว่ามันจะมาซวยคนด่าฉันทั้งประเทศแบบนี้ไงท่าน
แล้วก่อนที่แม่จะ
เพราะเขารู้สึกว่าการที่เราไปดึงวิกเขาเหมือนไปดึงหัวโขนเขาเพราะว่าเขาบอกว่าเขาบวชไอ้ศึกมาแล้วเขาต้องใส่วิกก็คือนั่นคือรูปลักษณ์เขาใหม่แล้วตรงนี้แม่คิดยังไง
ท่านคะกระเทยอ่ะก็คือหัวโปกเวลามันทะเลาะกันอยู่บนเวทีเนี่ยมันตบกันจิกมังกุฎมันกระชากหัวเลยค่ะ
แล้วก่อนที่แม่จะทำ
มันไม่มีหรอกค่ะ
ก่อนที่แม่จะทำแม่บอกแพรรี่ก่อนไหม
ท่านคะไม่มีสคริปต์ค่ะอ้าวอย่างสมมติเขาด่าฉันมีใครไปบอกให้เขาด่าไหมว่าดิฉันเอากระเทยทำผัวฉันยังไม่โกรธเลยมาแช่งฉันว่ามึงไปขายหาสื่อมึงให้ได้ก่อนเถอะเยาะเย้ยฉันว่าฉันขายไม่ดีฉันยังไม่โกรธเลยท่านแล้วมาบอกว่ารูปร่างฉันน่ะเห็นแล้วจะแบบว่าไม่มีอารมณ์อ่ะฉันก็ไม่โกรธท่านคะแล้วแค่ฉันน่ะเห็นเขาเหมือนกับตุ๊กตาบาร์บี้มันน่ารักฉันไม่มีลูกสาวฉันก็แบบอยากจะแบบเล่นหยอกลูกสาวแรงๆแค่นั้นเองอุ้ยทำเป็นเรื่องใหญ่โต
เขาบอกเป็นสิ่งที่มันไม่ควรทำพี่เลน่า
ท่านคะ
ค่ะ
กระเทยทุกคนก็ใส่วิกหมดนะคะ
หนูไม่ได้ใส่ค่ะ
ไม่ได้
หัวค่ะ
ค่ะเมื่อวานนี้ฉันคุยกับเต๋าทีวีพูนั่นแหละเจ้าแม่อันดับหนึ่งของประเทศนางก็เป็นกระเทย
ไม่แต่พี่เต๋าไม่ได้ใส่วิกนะคะแม่
ไม่เขาก็รู้ไงเพราะเขาอยู่ในวงการนี้มา30 ปีเต๋าก็บอกโอ๊ยอย่ามาดัดจริตแค่กระเทยหัวเบาเขาก็ตบกันกระชากผมกันบนเวทีไม่เคยเห็นเลยค่ะแย่งมงกุฎพีดีนางงามก็ไปตบนางงามต่อหน้าเวทีไม่เคยดูกันเลยค่ะ
คือหลายๆคนว่าแล้วถ้าวันหนึ่งมีคนมาเล่นหัวเราเราจะโอเคไหม
เอามาเล่นฉันให้มา เอามาเล่นสิ
แม่จะไม่ขอโทษเขาหน่อยเหรอ
ลูกจ๋าขอโทษไปแล้วตอนที่มดดำไม่ขอโทษและคลิปสื่อออกไปทั้งประเทศลูกไม่ได้ดูไม่ได้ทำกันบ้านเลยค่ะ
ค่ะ
อันนั้น
ไม่
ไม่งั้นย้อนกลับไปตอนที่มดดำไม่ขอโทษน่ะ
ค่ะ ขอโทษต่อตัวแม่
แม่ขอโทษแบบจริงใจหรือว่าขอโทษเพราะว่าโดน
เธอดูสิหน้าฉันเสียงน้ำเสียงจริงใจมากดูทีวีก็รู้แล้วใช่ไหมลูกไม่ได้ตอแหลเลยแพรรี่คนเรานะคะคุณเป็นถึงผู้ประกาศข่าวช่องใหญ่ด้วยอมรินทร์ก็อันดับหนึ่งช่อง8ก็อันดับหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่เป็นผู้ประกาศข่าวมืออาชีพเขาจะไม่ไปโพสต์ด่าใครหยาบๆคลายๆทั้งวันเพราะว่าเราต้องเป็นบุคคลพิเศษบุคคลหนึ่งมีจรรยาบรรณมีวิจารณญาณมีคุณธรรมเพราะสื่อคือกระบอกเสียงของประชาชนแล้วส่วนที่บอกว่าพี่หนุ่มกรรชัยบอกว่าจะแบนไม่ได้หรอกค่ะเพราะว่าสื่อทุกท่านนี่คือผู้มีเกียรติผู้มีจรรยาบรรณมีจริยธรรมมีวิจารณญาณไม่มีใครที่คุณมาสั่งให้เขาแบนได้เขาจะทำข่าวก็คือหมายความว่าต้องเป็นกระบอกเสียงให้กับประชาชนแล้วข่าวนั้นประชาชนสนใจแล้วทำไปแล้วเนี่ยมีเรตติ้ง
อ้าวจริงใจ
ไปสั่งเขาแบนไม่มีใครเขาฟังคุณหรอกค่ะเพราะพวกนี้สื่อท่านทุกนี้มีเกียรติและมีศักดิ์ศรีทุกคนเพราะว่าฉันอยู่ร่วมกับน้องๆเหล่านี้มาเนี่ยในวงการนี้26 ปีฉันรู้ว่าน้องๆทุกคนมีเกียรติมีศักดิ์ศรีใครก็สั่งไม่ได้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณมากๆค่ะ วันได้โพสต์ในเพจของเขาแล้วว่านักข่าวที่สัมภาษณ์อีป้าอยู่ช่วยดึงหนังหัวมันแทนดิฉันทีแล้วบอกว่าดิฉันฝากมาเพื่อเป็นการแสดงใครจะดึงยินดีค่ะมีไหมคะ
ไม่มี
ไม่มีฉันดึงเองค่ะ
อ่า
เดี๋ยวนี่คืนเขาก่อนเพราะว่ามันเป็นของทีมงานของช่องนี้
อ่า
เสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเอาคลิปออกก่อนค่ะเดี๋ยวมันโดนจมูกค่ะ นี่ค่ะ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 
อ่า
นี่ไงดึงเลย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 
เออ
นี่เลยนี่เลยนี่เลย
อ่า
เป็นการแสดงนะคะ
อ๋อ
เพราะว่าไม่มีสื่อมวลชนท่านใดกล้าดึงดิฉันก็ดึงตัวเองเลยดึงอย่างนี้เลยดึงอย่างนี้ดึงอย่างนี้เลยนี่ เจ็บไหมคะ นี่ไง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 เห็นหรือยังแพรรี่เห็นหรือยังเพราะว่าไม่มีใครกล้าดึงกูเลยดึงตัวกูเองเลยหรือมึงจะมาดึงตรงนี้ก็ได้กูให้ดึง
อ๋อถ้าเกิด
นี่นะจ๊ะนี่หน่อย
อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ยายต้อยด้วยนะครับบ๊ายบาย